ค่ะวันนี้เรามารีวิวรุ่น 604A นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวรุ่นพิเศษนะคะ คือสามารถแสดงอุณหภูมิ เวลา แล้วก็ PM ได้นะคะ ตัวนี้จะเป็นหลอดที่ใช้งานภายนอกได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆนะคะ ตัวเลขอย่างที่เราบอกสูง 6 นิ้วนะคะ ตัวนี้กล่องจะมีความกว้างที่ 70 ซม.นะคะ แล้วก็ความสูงที่ 30โทษทีค่ะ ตัวนี้จะแค่ 23 ซม.นะคะ การแสดงของเขาเนี่ยก็คือแสดงในส่วนของเวลา แล้วก็อุณหภูมิ แล้วก็ PM นะคะ ตัวกล่องเนี่ยเราจะมีทั้งกล่องเหล็ก กล่อง PVC นะคะ กล่องกันน้ำนะคะ กันน้ำก็คือกันฝนกันแดดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ